ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเอกสวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ in
สวัสดีครับภาคทศ
ครับ Investment Story episode สิบสี่ นะครับ วันนี้เรามาส่องกองทุนหุ้นต่างประเทศ ที่จะต้องลงทุนในปีหน้านะครับ เราจะไม่พูดในปีนี้ละนะครับ วันนี้ปลายปีแล้วคุณเอกนะครับ ขออนุญาตแนะนำชื่อนามสกุลคุณเอกนิดนึงนะครับ คุณเอกชื่อคุณธวัชชัย วงศ์รัตนศิริกุลนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายจัดสรรสินทรัพย์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบางกอกแคปิตอลนะครับ ขออนุญาตเรียกคุณเอกละกันนะครับ วันนี้ก็ผมก็ภาคทศคนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ
คุณเอกครับ ปลายปีอย่างเงี้ยเราก็จะพูดถึงปีหน้าละแต่ในเมื่อวันนี้เราคุยคุณเอกซึ่งเป็น Fund Manager ของบลจ.ที่เป็นคนทำเรื่องของกองทุนรวม ก็อยากจะคุยในแง่ของของกองทุนนะครับ
ครับ
ว่าเราควรจะไปลงกองไหนได้ยังไง
ครับ
แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ย อยากให้คุณเอ็กซ์เนี่ยได้ฉายภาพรวมหรือ factor ต่างๆที่ควรจะต้อง ติดตามในปีหน้าที่หนึ่งว่าในต่างประเทศเนี่ยปีหน้ามันมี factor อะไรที่ทำให้นักลงทุนต้องคอยติดตามครับคุณเอ็กซ์ครับ
ครับผมก็ ในปีหน้านะครับผมมองว่าเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะท้าทายนักลงทุนพอสมควรนะครับเพราะว่า เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตช้าลงนะครับเทียบเทียบกับปีก่อนหน้านะครับแรงกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ถือว่าน้อยลงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราคาสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความยากในการลงทุน
ครับ ใช่
มากกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ทาง บี แคป ของเรานะครับก็มองมุมมองข้างหน้านะครับผ่านเลนส์สามเลนส์ด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่ามองไปที่สไลด์หน้าที่สามนะครับเราก็จะเห็นว่า เลนส์ทั้งสามเลนส์ของ บี แคป เนี่ยประกอบด้วยภาพตัว Economics นะครับ
อืม
ภาพ valuation นะครับแล้วก็ตัว sentiment ของตลาดนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ผมขออนุญาตภาคทศเจาะไปทีละ ประเด็นประเด็นไปนะครับทีละเลนส์ไปนะครับ
อ่าดีเลยครับผม
ในแง่ของตัว ครับในแง่ของตัว
<laughs> ดีเลยครับ
ครับในแง่ของตัว economics นะครับ
ชอบชอบชอบ ครับ
ก็จะเห็นว่า ปีหน้า สองพันยี่สิบสอง นะครับเศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในแง่ของ growth เนี่ยนะฮะจะเห็นว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือระดับศักยภาพในในหลายๆจุดอยู่นะครับ ในแง่ของเงินเฟ้อนะครับหลายๆคนอาจจะเริ่มเห็นตลาดพูดถึงนะครับว่ามันสูงแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างปัญหานะครับก็สูงจริงฮะแต่ว่า เราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆเรียกว่าลดระดับความ ร้อนแรงลงนะครับ สาเหตุที่เงินเฟ้อที่สูงต่อเนื่องในช่วงปีนี้นะครับเนื่องจากมันมาจากฐานต่ำในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเนี่ยมันเจอเรื่องของโควิดเข้าไป
อืม
การลงทุนการบริโภคทุกอย่างมันหดตัวลงหมดเลยนะฮะมันก็เลยทำให้เงินเฟ้อมันหายไปพอมาปีนี้เนี่ยอาจจะเจอสองเด้งฐานต่ำจากปีที่แล้วด้วย
ครับ
เรื่องของราคาพลังงานที่สูงขึ้นจากเรื่องของ supply constraint หรือรวมถึงการกักตุนพวกพลังงานต่างๆของประเทศจีนนะฮะที่มีข่าวตามมาว่าต้องการถ่านหินเข้าไปผลิตไฟฟ้าในประเทศของเขาหรือว่า natural gas ที่มีราคาสูงขึ้นทำให้ยุโรปมีความต้องการสูงขึ้นเพื่อที่จะ
ครับ
ตุน natural gas เอาไว้เพื่อที่ให้เขามี
อืม
เรียกว่าไฟฟ้าผ่านช่วงหน้าหนาวของเขาไปให้ได้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเราเชื่อว่ามันสูงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะแล้วสุดท้ายเราก็จะค่อยๆลงไป
ครับ อืม
ตามปัญหาที่มันคลี่คลายลงนะครับผม ครับส่วนมุมมองอื่นๆในแง่ของตัวเศรษฐกิจนะครับจะเห็นว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรอบนี้มันมีลักษณะที่แปลกแปลกนะครับ เรียกว่าเป็น uneven growth หรือ uneven recovery นะครับหมายความว่าประเทศที่ได้รับวัคซีนก่อนเนี่ย develop market เนี่ยจะฟื้นตัวได้เร็วและแรงมากกว่าประเทศที่ยังได้รับวัคซีนน้อยนะครับอย่างเช่น
อืม
emerging market เนี่ยก็อาจจะมีการเติบโตที่ช้ากว่านะครับอาจจะรวมไปถึงในแง่ของอุตสาหกรรมด้วยนะครับอุตสาหกรรมที่สามารถเอา adopt เอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้กับ ภาคธุรกิจของตัวเองได้เร็วนะครับก็จะทำให้มีการฟื้นตัวและเติบโตได้ค่อนข้างดีเทียบกับพวก
อืม
old economy หรือว่า old economy แล้วยังไม่ปรับตัวด้วยเนี่ย ก็อาจจะลำบากนะครับ
จบ ใช่
ครับอันนี้เป็นภาพการฟื้นตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองไปไกลๆนะฮะจะเห็นว่าบางประเทศเนี่ยก็เริ่มแล้วว่าไอ้ตัวโควิดเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ
ครับ
เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการบริโภคของคนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
สิ่งที่ตามมาคือต้องมีการวาง infrastructure ใหม่ฮะไม่ว่าจะเป็นพวกของระบบสายส่งอินเทอร์เน็ตระบบ
อืม
green
อืม
energy เนี่ยก็เป็นที่ popular นะครับพวก grid ที่เป็น smart grid มีทั้งซื้อและขายตัวไฟฟ้าได้เนี่ยก็ต้องมีการวางระบบใหม่เพราะฉะนั้นประเทศที่มองข้ามช็อตไปแล้วเนี่ยก็จะมีการลงทุนในพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใน period ข้างหน้าเนี่ยระยะยาวเนี่ยก็จะเห็นว่าประเทศที่ลงทุนก่อนด้วยเม็ดเงินที่ที่เยอะนะครับก็จะได้เปรียบในใน
อืม อืม
period อีก สามสี่ ปีข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจับตาดูอยู่นะครับ
อืม ครับ
ครับ
อืมโอเคก็อันนี้เป็นฝั่ง
ครับ
Economics ถูกไหมครับ ครับก็แสดงว่าเราจะบอกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่ได้รับวัคซีนไปก่อนกำลังจะหนีห่างพวกเราอีกแล้ว
ครับผม ใช่
<chuckles> นะครับกำลังจะหนีห่างเราอีกแล้วนะครับโอเค
ใช่ ครับ ครับทีนี้
แล้วในครับครับ
ในสไลด์ ครับในสไลด์ถัดมาครับอยากจะฉายภาพหรือว่าย้ำภาพไอ้ตัว เศรษฐกิจที่ว่ามันจะ เติบโตลดลงเทียบกับปีนี้นะครับถ้าเกิดว่าภาคทศไปดูที่ตัวข้างล่างนะครับ World จี ดี พี นะครับภาคทศ
ครับ
จะเห็นว่าปีนี้โต ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโต สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถึงแม้ว่าจะลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคทศแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูดีๆเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยของการเติบโตของ
ครับ
จี ดี พี โลกเนี่ยนะฮะปกติจะอยู่เพียงแค่ประมาณ สามจุดสอง สามจุดสาม แค่นี้นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมยังเชื่อว่ามันมันก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ดี แล้วก็พอที่จะ
ใช่ใช่
support การลงทุนของเราในปีหน้าได้อยู่นะครับ
ครับอืมใช่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย จี ดี พี โลกมันถูก weight ด้วยอเมริกากับจีนแล้วก็ญี่ปุ่นไปเยอะมาก แล้วก็ในยุโรปที่เป็นเยอรมันอันนั้นถ้ามันโตได้ขนาดนี้แสดงว่าประเทศใหญ่ๆยังฟื้นตัวต่อได้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่
ครับ
ครับผม
อืม
ครับ
โอเค แล้วในแง่ของ valuation นะครับคุณเอก
โอเคครับถ้าเกิดว่าเรากลับมามาดูในแง่ของ
เมื่อกี้ครับ
valuation ขออนุญาตไปสไลด์ที่ห้านะครับ
ครับ
จะเห็นว่าจริงๆแล้วต้องยอมรับฮะว่า valuation เนี่ยมันแพงหมด ไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้นทั้งบอนด์นะฮะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจาก
ใช่
structural ของมันเองที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ มันเริ่มมาตั้งแต่ช่วง hamburger crisis แล้วล่ะ ตั้งแต่เฟดเนี่ยอัด คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี infinity เข้ามาในระบบ แล้วก็ยิ่งเจอ pandemic อีก ก็ยิ่งอัดไอ้ตัว คิว อี เข้ามา เงินมันล้นระบบฮะ เพราะฉะนั้น
อืม
พอเงินมันล้นมันก็ดันไอ้ตัว valuation ของสินทรัพย์ทุกอย่างเนี่ยให้มันแพงขึ้นหมดฮะ
ครับ
มันมันแพงด้วยกันหมด ถ้าเกิดว่าให้เรามองโดยเชิงเปรียบเทียบนะฮะระหว่างพันธบัตรรัฐบาลกับตัวหุ้นนะฮะ เราก็ยังเชื่อว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันยังสร้างเรียกว่าแต้มต่อให้กับนักลงทุนได้อยู่นะครับผม
อืม
ก็ยังอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนในหุ้นต่อนะครับ
อืม ครับ
พันธบัตรเนี่ยแน่นอนฮะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะฮะในช่วงปีหน้า แต่เราก็เชื่อว่าการปรับขึ้นของตัวอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยมันจะปรับขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้น
อืม
เราน่าจะมองมันในแง่ดีซะด้วยซ้ำฮะว่าพันธบัตรขึ้นเศรษฐกิจมันเติบโต เพราะฉะนั้นมันก็จะ
อืม
support ตัวตัวตัวหุ้นนะฮะเราอาจจะจับตาดูแค่ว่าถ้ามันกระชากแรงจนเกินไปเนี่ยอาจจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้แค่นั้นเองนะฮะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเรายังเชื่อว่ามันไม่ได้ทำให้การลงทุนมันเปลี่ยนทิศนะฮะจากขาขึ้นเป็นขาลงแต่อย่างใดนะครับผม
อืม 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 ครับ ครับ
ครับส่วนที่อาจจะต้องระวังมากหน่อยนะครับภาคโทษอาจจะเป็นเรื่องของตัว
แล้ว ครับ
credit spread ฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมันปรับตัวลงมาถือว่าค่อนข้างแคบมากฮะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณของการผิดนัดชำระหนี้ในบาง
อืม
segment ในบางประเทศแล้ว อย่างที่เราได้ยินข่าวกันในเรื่องของ Evergrande นะครับ
ครับ ครับ
แล้วมันก็ spill over ไปพวกอสังหาริมทรัพย์
อืม
เหมือนกันเพื่อนๆกันในประเทศจีนครับ
อื่นๆ ใช่
เราเราเฝ้าจับตาดูว่ามันจะ spill ไปที่ธุรกิจอื่นไหมในประเทศจีน หรือแม้แต่ว่ามันจะ spill ออกมานอกประเทศจีนจนลุกลามไม่เป็นปัญหาที่เกิด global crisis ไหม
อืม
นะครับ
อืมโอเคก็คุณเอกกำลังจะมองว่าในในแง่ของ valuation เนี่ยก็คือว่าเราก็ยังเชื่อว่าประเทศต่างๆมันเติบโตแล้วก็ในตัวตัวเศรษฐกิจของประเทศที่เติบโตได้ก็ภายใต้ธุรกิจที่อยู่ภายในประเทศนั้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโตบริษัทภายในภายในตลาดหุ้นนั้นโตก็มันก็จะชดเชยกับค่า พี อี ที่มันแพงถูกไหมครับคุณเอกดังนั้นมันก็จะทำให้
ใช่ ใช่ครับ
valuation ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดได้ถ้าเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับครับ
แต่ในแง่ของ credit spread เนี่ยตอนนี้พอเศรษฐกิจมันดีโดยส่วนใหญ่ครับ credit spread มันจะแคบทันทีเพราะว่าทุกคนก็มองว่าโอกาสจะ default จะไม่มีแต่บังเอิญที่คุณเอ็กซ์พูดว่ามันดูดีก็เลยทำให้
ใช่
yield เนี่ยมันต่ำเพราะต่ำเนี่ยมันมีความความน่ากลัวอยู่คือเรื่องของตัวไอ้เรื่องของจีนถ้าบังเอิญมัน
ครับ ครับ
spill over หมายความว่ามันลามออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนที่ไปซื้อตอนที่เครดิตต่ำๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าถูกขาดทุนได้เพราะว่าเครดิตมัน
ครับ
มันมันมันอยู่ๆมันแพงขึ้นไปเฉย
มัน widen ขึ้นใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นคือความเสี่ยงอันหนึ่งในแง่ของ valuation นะครับอ่ะต่อมาในแง่ของ
ครับ ใช่
sentiment บ้างครับครับคุณเอก
ครับ ความจริง sentiment ปีหน้าเนี่ยถือว่าเป็นปีที่มี headwind ค่อนข้างเยอะนะฮะภาคโทษ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ ตลาดเนี่ยเห็นอยู่แล้วในปีนี้แล้วปีหน้าเนี่ยก็น่าจะ ยังมีต่อเนื่องคือความขัดแย้งกันระหว่างจีนกับอเมริกานะฮะจีนกับอเมริกาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรูปแบบความขัดแย้งจากเมื่อก่อนเนี่ยตรงไปตรงมาคือ
อืม
สงครามการค้าในยุคของทรัมป์อาจจะเปลี่ยนมาในยุคของไบเดนอาจจะเป็นเรื่องของ politics มากขึ้นมีชั้นมีชั้นเชิงมากขึ้นในการวาง
อืม
กลยุทธ์ในการวางแต้มต่อต่อกันแต่ก็ยังมี
อา
conflict กันอยู่นะฮะอันนี้เราก็มองว่าก็มันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ที่ฝังอยู่ในในในเป็นความเสี่ยงที่ฝังอยู่ในตลาดเหมือนกันนะครับผม
อืม ครับ
แล้วก็อีกประเด็นนึงเนี่ยก็อย่างที่ภาคทศได้เล่านะครับว่าผลประกอบการที่มันปรับตัวสูงขึ้นก็จริง valuation ที่มันปรับตัวไปก่อนหน้านี้
อืม
มันมันมันก็ยังแค่ไล่หลังอยู่นะเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าไอ้ผลประกอบการมันเกิดสะดุดขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยนะฮะมันจะไล่ตัว valuation ไม่ทัน
เออ
ทำให้ตลาดเนี่ยมันปรับตัวแรงได้เหมือนกันนะฮะนี่ก็เป็นความเสี่ยงหรือ
ครับครับ
sentiment ที่สองที่เราจับตาดูอยู่นะฮะ
อืมๆ
ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตัว ภาษีที่อาจจะปรับตัวขึ้นนะฮะที่อเมริกา อเมริกาเนี่ยใช้เงินอัดฉีดไปค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมาเขาก็มีความจำเป็นนะฮะต้องหารายได้เพิ่มนะฮะแล้วก็หันไปหันมาก็ในยุคของทรัมป์เนี่ยมีการลดไอ้ตัวภาษีลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็มีความคิดว่าเขาจะค่อยๆปรับหรือขยับไอ้ตัวภาษีเนี่ยขึ้นมา
<chuckles> อืม
อ่า let's say ว่าเมื่อก่อนมันเคยอยู่ยี่สิบเก้าลดลงมาเหลือสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปรับขึ้นมาสักยี่สิบสี่
อา
ยี่สิบห้าเนี่ยก็น่าจะพอสมเหตุสมผลอะไรนะฮะ
ใช่ ๆ
แต่ก็แต่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มันไปไปไปลดความสามารถในการแข่งขันหรือตัว bottom line ของบริษัทลงนั่นแหละฮะครับ
ทำอืม อืมครับ
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงลิงก์กับประเด็นที่สองที่บอกว่าถ้า earning มัน catch up valuation ไม่ทันเนี่ย
อา
ก็อาจจะทำให้ตลาด panic ได้เหมือนกันส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูเลยฮะพักโทษก็คือเรื่องของการเปลี่ยนมุมมองของธนาคารกลางของอเมริกาฮะ
ใช่ อืม
ว่าเขาจะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่า ลดการทำ คิว อี ของเขาเนี่ยอย่างไรนะฮะถ้าเกิดลดเร็วจนเกินไปจนตลาดตกใจหรือว่า
ครับ
first rate hike ของเขาเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเขาเนี่ยขึ้นเร็วจนเกินไปโดยที่ไม่ได้แบบ communicate กับตลาดให้ดีเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะสร้างความผันผวนหรือว่าทำให้ตลาดตกใจได้เหมือนกันฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าปีหน้าเป็นปีที่
อืม
ท้าทายนักลงทุนปีนึงเหมือนกันนะครับ
<chuckles> ใช่ครับ คือเมื่อกี้ฟัง หลังจากที่ฟังคุณเอ็กซ์มาในแง่ของสามเลนที่คุณเอ็กซ์มองเนี่ย ในแง่ของ Economics เนี่ยเราก็มองว่า โอเค ประเทศใหญ่ๆ คงน่าจะเติบโตได้นะครับ ในเรื่องของ valuation ยังมีโอกาสที่จะถูกลงได้จากผลกำไรที่มี แต่ headwind ที่มันเข้ามาปะทะเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่สองอันที่เราฟังมาเนี่ย โอ้โห เราดูดีใจมากเลย แต่พอเจอ headwind แต่ละอันเนี่ย โอ้โห มัน มันแทบจะไม่อยากบินต่อ <chuckles> เพราะว่ารู้สึกว่าต้องใช้พลังงานเยอะมากในการที่จะเดินบินต่อไปนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวนโยบาย ในเรื่องของประเทศใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นจีนกับอเมริกานะครับ นี่ยังไม่รวมถึงยุโรปกับรัสเซียนะ
ครับ
ที่ตอนนี้ก็แบบฮึมฮัมฮึมฮัมกับนาโต้นะครับ
อืมครับ
แล้วก็ในเรื่องของตัวความสามารถในการทำกำไรของบริษัทที่อาจจะสะดุดได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว หรือปรับลดตัวตัว คิว อี หรือแม้กระทั่งการขึ้นภาษีของรัฐบาลเพื่อจะหาเงินมาโป๊กับไอ้ภาระหนี้ที่เกิดขึ้นหลังจากตอน crisis นะครับดังนั้นมันก็มี
ใช่ ครับ
headwind มา ถ้าเราฟังทั้งหมดคุณ X ปีหน้าเนี่ยผมว่า challenge มากๆสำหรับคนที่จะต้องลงทุน ในในเงี้ยจะขออนุญาตถามคุณ X เลยว่าถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยในฐานะเป็น Fund Manager นะครับ คุณ X มอง
ครับ
asset class อะไรที่ยังคงน่าลงทุนอยู่อะไรควร overweight อะไรควร underweight ครับคุณ X ครับ
ครับ ก็ขออนุญาตไปที่หน้าสิบ หน้าเก้านะครับผม
ครับ
เราก็จะเห็นว่ายิวขาขึ้นฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ไม่สนใจตัว Fixed Income ฮะ เราก็ยังอยาก
อืม
underweight ตัว Fixed Income อยู่ในภาพรวมนะฮะ ทีนี้ตัวที่เราคิดว่ายังพอที่จะสร้าง
ครับ
return สร้าง growth ให้กับ portfolio ได้เนี่ยก็คือตัว equity ฮะ เราก็ยังอยากที่จะ
อืม
overweight equity อยู่ แต่ถ้าถามว่าระดับในความบู๊ของ equity ปีหน้าเทียบกับปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ลดลง แต่ก็ยัง
อ่า
overweight อยู่นะครับ
ครับ
ส่วนตัว alternative เนี่ยเราก็พยายามที่จะให้มันเป็นตัวที่เรียกว่า diversify portfolio เป็นตัวที่
อืม
generate ตัว income ที่ดีให้กับ portfolio income มาจากไหน income มาจากตัว property fund มาจากตัว global มาจากตัว REIT ต่างประเทศนะครับ
อืม
รวมถึงตัวทองคำด้วยทองคำเนี่ยก็เป็นตัวที่เอาไว้ hedge พวกความเสี่ยงเรื่องของยุโรปกับรัสเซีย เรื่องของจีนกับอเมริกาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากที่จะมีตัวทองคำเอาไว้ใน
อืมอืม
portfolio เหมือนกันนะฮะ
อืมน่าสนใจฮะผมใส่ผมต้องไปซื้อทองเพิ่มแล้วคุณเอ็กซ์ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราดู
ครับ อืม
asset class เนี่ยก็คือเราเอาทองเป็นตัว hedge ในแง่ของ headwind ในเรื่องของ politics ถูกไหมครับใช่แต่
ครับ ครับ
equity เนี่ยเรายังเชื่อมั่นว่าถ้าเศรษฐกิจประเทศใหญ่ๆเติบโต จี ดี พี ของโลกเติบโตแม้มันจะมี headwind ยังไงก็ตามมันก็คงไม่น่าจะทำให้ตัวตลาดหุ้นในระยะยาวๆเนี่ยถึงขั้นแบบตกแล้วไม่ขึ้นถูกไหมครับคุณเอ็กซ์ถ้าเรามองแบบนั้น
ครับ
แต่ในแง่ของฝั่งเอ่อ fixed income เนี่ยคือถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นยังไงการที่เราจะเทรดดอกเบี้ยมันก็ยากขึ้นหรือมีมีทางเดียวคือลด
ครับ
duration ลงมาหรือก็หาอะไรที่มันเสี่ยงน้อยๆซึ่งก็อาจจะทำให้
ใช่
yield ได้ไม่เยอะมาก
ได้ไม่เยอะใช่ครับ
ถูกไหมครับ นะครับดังนั้นเนี่ยแล้วถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่าผมปวดหัวผมไม่รู้จะเลือกทีละกองทีละกองทีละกองยังไงในฐานะ
ครับผม อืม
Fund Manager ของ บี แคป ครับ บี แคป มีกองอะไรที่แนะนำช่วงนี้ครับ ถ้าสมมติว่าปีหน้าเนี่ยนักลงทุนบอกผมไม่เอาแล้ว ผมมาฟังคุณเอ็กซ์แล้วผมก็งงผมจะแล้วผมจะไปหา timing ไหนในการสวิชออกอันนั้นสวิชออกอันนี้สวิชเข้าอันนั้นสวิชเข้าอันนี้อย่างเงี้ยครับคุณเอ็กซ์มีกองแนะนำไหมครับในปีหน้าที่น่าลงทุนฮะ
อืม ได้ครับ ความจริงเป็นเป็นเป็นคำตอบของ บี แคป เลยครับว่าเราต้องการที่จะ provide เรียกว่า solution portfolio กับลูกค้าอยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา offer ให้ลูกค้าเนี่ยก็คือ multi asset portfolio ฮะซึ่งมีการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์
อืม
แล้วก็กระจายไปหลากหลายภูมิภาคฮะแล้วก็มีการเรียกว่าทำ
ครับ
asset allocation ในแง่ของ ที ไอ เอ นะฮะปรับนู่นนิดปรับนู่นหน่อยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตลอดเวลา
อืม
เพื่อที่จะให้ผลตอบแทนเนี่ยให้มันดีที่สุดสม่ำเสมอให้กับลูกค้านะครับ แล้วไอ้กองเนี่ยก็เรียกว่า global wealth นะครับ
อ๋อ Global Wealth โอเคโอเคผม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 รู้จักผมรู้จักก็คือเป็นกองอะไรนะ asset allocation ใช่ไหมถ้าสำหรับเราผมชอบพูดคำนี้นะครับหรือหรือคุณคุณคุณเอกจะชอบพูดอะไรนะ
ครับ ใช่ครับ
multi asset ใช่ไหมฮะ
multi asset ใช่ครับ
อ่าฮะ <laughs> ครับอัน
แล้วก็
คุณได้อธิบายนิดนึงสิไอ้ global wealth เนี่ยมันมัน manage คล้ายๆยังไงเหมือนเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าเรามองมุมมองของ fund manager แล้วก็ปรับ asset class เอาอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ คือเราก็จะมีมีระดับความเสี่ยงให้ลูกค้าเลือกเป็นเมนูเลยนะฮะห้าเมนู คุณสามารถเลือกได้ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำสุดคือมีตัว
อืม
equity เนี่ยแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จนระดับความเสี่ยงสูงสุดที่มี equity เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
ก็สามารถเลือกได้ตามความเสี่ยง แล้วไส้ในเนี่ยผู้จัดการกองทุนก็จะมีการ ปรับ
อืม
กลยุทธ์การลงทุนนะครับ รวมถึงการปรับสินทรัพย์เนี่ยต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์นะและสินทรัพย์เนี่ยก็มีอยู่ตามตามหน้านี้เลยฮะไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
Fixed Income Fixed Income ก็ลงทั้งไทยทั้งทั้งต่างประเทศ ตัว Equity เนี่ยก็ลงทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ แล้วก็ตัวสินทรัพย์ทางเลือกครับ
อืม
ก็มีทองคำด้วยอย่างที่ภาคทดชอบ
ครับ อ่าโอเคดีผมไม่ต้องมานั่งเลือกหลายๆกองนะครับคุณเอ็กซ์ผมถามสุดท้ายนิดนึงถ้าคุณเอ็กซ์มองแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วอะในแง่ของ global wealth ที่คุณเอ็กซ์บอกว่ามีสิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบเนี่ยดังนั้นจริงๆ global wealth สิบไม่ควรลงไหมอ่ะผมผมถามแบบอย่างเงี้ย เพราะว่า fixed income มันมันก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ หรือหรือคุณเอ็กซ์ว่าไงครับหรือมันก็ลงได้แต่ว่าคุณเอ็กซ์ก็มีวิธีการบริหารจัดการมัน
เราเราก็มีวิธีการบริหารจัดการฮะให้กองทุนเนี่ยไม่ติดลบไอตัว
อืม
Global สิบเนี่ยก็อาจจะดีกับนักลงทุนที่ต้องการที่จะ protect เงินต้นของตัวเองเอาไว้นะครับ
อืม
คนที่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงอาจจะมองเป็นคนที่เกษียณอายุแล้วอยากจะ
อืม
แน่ใจว่าไอ้เงินของเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หายไปไหน เขาสามารถที่จะเอาเงินก้อนนี้ใช้ได้ต่อเนื่องหลังจากที่เขาเกษียณต่อไปนะครับ
อ่า
มันก็ยังมีประโยชน์ในตัวของเขาเองอยู่
โอเคผมเข้าใจแล้วก็คือเราอาจจะแบบดู duration ที่มันสั้นๆแล้วก็มันสิ่งมัน
ครับ
safe safe ถูกไหมครับก็สามารถทำยิวให้มันน้อยๆหน่อยในจังหวะที่ตลาดมันดูผันผวนถูกไหมครับโอเคขอบคุณมาก
ใช่ ใช่ จากจากในตารางนี้นะครับจากในตารางเนี่ยภาคทศก็จะเห็นว่าเราก็จะพยายามที่จะ
ครับ
underweight duration อยู่แล้วนะครับ อย่างใน global fixed income เนี่ยเราก็
อืม อืม
จะไป under duration เอาไว้นะครับ ครับ
อืมโอเคโอเคค่อนข้างชัดเจนนะครับวันนี้เราได้คุยกับตัวจริงเสียงจริง Fund Manager ตัวจริงมาคุยกับเรานะครับวันนี้ Investment Story episode สิบสี่ นะครับส่องกองทุนหุ้นต่างประเทศปี สองห้าหกห้า แหมใช้คำว่า สองศูนย์สองสอง แล้วกันเนาะจะได้ดูอินเตอร์หน่อยนะครับ โอเคครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณเอ็กซ์ธวัชชัยมากนะครับ Fund Manager ของ บี แคป นะครับ โอกาสหน้าเราจะเชิญมาคุยกันใหม่ในปีหน้ามาคุยกันซิว่าไอ้ที่คุณเอ็กซ์มองเนี่ยมันจะเป็นจริงอย่างที่คิดหรือเปล่า แต่ Global Wealth เป็นกองทุนที่ลงทุนง่ายที่สุดไม่ต้องคิดมากในปีหน้านะครับ โอเค ก็ฝากกองนี้ไว้ด้วยกับทุกคนเลยละกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้ผมภาคทศกับคุณเอ็กซ์ขอลาไปก่อนนะครับ Investment Story ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณเอ็กซ์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับภาคโทสวัสดีครับ